เด็กๆป .4 เดี๋ยวเราจะอัดวิดีโอการเรียนรวมเลยนะ หลังจากที่ดูคลิปนี้จบแล้วจะทำงาน 2 งาน แล้วก็ทำข้อสอบ ข้อสอบจะอยู่ในแบบฝึกหัด เดี๋ยวเราดูบทเรียนของเราก่อนเลย หนังสือเรียนหน้าที่ 26 ถึง 27 นะ จะเป็นเกี่ยวกับ Fruits of Southeast Asia เป็นเรื่องนี้นะ อันนี้ 26 กับ 27 นะ หน้าในหนังสือเรียน 26 กับ 27 เดี๋ยวเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับผลไม้ Fruits of Southeast Asia ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือหนึ่งในนั้นก็จะมีประเทศไทยและก็จะมีประเทศอื่น เดี๋ยวเราจะมาฟังกันว่ามีประเทศอะไรบ้าง เดี๋ยวเด็กๆจะต้องขีดเส้นใต้ชื่อผลไม้ก่อนนะ ชื่อผลไม้ เราจะต้องรู้ก่อนว่าผลไม้ที่เราจะเรียนเนี่ย fruits มีอะไรบ้าง underline ขีดเส้นใต้เลยอ่ะคำแรก เราจะต้องหาคำว่า rambutans rambutans เงาะนะ rambutans เงาะคำต่อไป durians ทุเรียน durians และอันสุดท้าย mangosteens มังคุด ผลไม้3อย่างนี้หนูรู้ไหมว่าผลไม้อะไรที่ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งผลไม้ King of Fruits เดี๋ยวเรามาดูบทความกันแล้วเราจะรู้เลย นอกจาก King พระราชา ราชาแห่งผลไม้ก็จะมีราชินีผลไม้ด้วยสามอย่างนี้แหละ เรามาดูที่ rambutans ก่อน อันนี้เดี๋ยวเราจะอ่านนะ อ่านค่อยๆอ่าน แล้วก็จะให้ติ๊กถูกที่ชื่อประเทศด้วยนะ จะให้ติ๊กถูกที่ชื่อประเทศ เจอประเทศไหนติ๊กถูกเลยนะ เราต้องรู้ประเทศว่า rambutans มีในประเทศไหนบ้าง โอเค start เริ่มเลย Rambutans are bright red fruits. Rambutans are bright red fruits. Rambutans เนี่ย เป็นผลไม้ที่มีสีแดงสว่างนะ บรรทัดที่2 They have got long thick hairs.
พวกมันมี hair ในที่นี้แปลว่าขนได้นะ นอกจากที่แปลว่าผมบนหัวเราเนี่ย แปลว่าขน ขนที่ long ยาวแล้วก็ thick thick ก็จะแปลว่าหนา เพราะเห็นไหม เงาะเนี่ยเส้นขนรอบๆอ่ะ มันจะหนามากเลยเนาะ On the outside on the outside อยู่ภายนอก They are soft and juicy. พวกมัน soft นุ่มนะ นุ่มอ่อนนุ่ม and juicy juicy คำหลังเนี่ยแปลว่าฉ่ำ ฉ่ำน้ำเนี่ย เวลาเรากัดเข้าไปอะน้ำมันก็จะแบบฉ่ำเลยใช่ไหม We can find them เราจะ find them เราจะหาพวกมันได้ in ใน ทีนี้แหละเตรียมติ๊กชื่อประเทศเลย Malaysia Indonesia Thailand and the Philippines ทันไหม เดี๋ยวเราจะอ่านประโยคสุดท้ายอีกรอบหนึ่ง อย่าลืมติ๊กชื่อประเทศนะ We can find them in Malaysia, Indonesia, Thailand and the Philippines. เจอ rambutans ที่ประเทศไหนบ้าง มี 4 ประเทศนะ อย่าลืมติ๊กชื่อประเทศด้วย ผลไม้ที่ 2 อันนี้เป็นที่โปรดปรานนะ ของบางคนแต่บางคนก็ไม่ชอบเลย Durians ทุเรียน are king of fruits. King แปลว่าพระราชา Durians are king of fruits. เป็นพระราชาผลไม้ We can find them in Thailand, Brunei, Malaysia, and Indonesia. We can find them in Thailand, Brunei, Malaysia, and Indonesia. อ่านกันต่อนะ Durians have got a strong smell. Durians have got ทุเรียนเนี่ยมี a strong smell. Strong แปลว่าแข็งแรง ส่วน smell ตัวสุดท้ายเนี่ยแปลว่ากลิ่น กลิ่นที่แบบ strong มากเลยอ่ะ ก็อาจจะเข้าใจว่ากลิ่นแรงนะ กลิ่นแรง The inside of the fruit ข้างในของผลไม้เนี่ย is soft and creamy.
Yummy นะน่ากิน เขาบอกว่าข้างในเนี่ยมัน soft นุ่ม แล้วก็ creamy creamy ก็จะออกมันนะ รสชาติออกมันๆ และผลไม้สุดท้าย เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วใช่ไหมว่ามันจะมีราชาผลไม้แล้วก็ราชินีผลไม้ เพราะฉะนั้น rambutan เงาะไม่ใช่สองอย่างนี้ เพราะฉะนั้น mangosteens are queen of fruits เป็นราชินีผลไม้นั่นเองนะ durians เป็น king mangosteen เป็น queen. The outside of the fruit outside ข้างนอกของผลไม้เนี่ย is purple but the inside is white เขาบอกว่า outside ของ fruit เนี่ยเป็นสี purple นะ แต่ inside เป็นสีขาว We can find them in Thailand, Vietnam and Myanmar. They are soft and juicy. อ๋อ เหมือน rambutan เลย soft and juicy. They are delicious. พวกมันอร่อยมากนะ อร่อย เมื่อเราทราบคร่าวๆแล้ว เราจะมาตอบคำถามตรงนี้นะ หน้าที่ 27 ตอบคำถามกันเลย โจทย์บอกว่า read and complete ให้ read อ่าน and complete ทำให้สมบูรณ์ เขาให้ใช้คำสามคำนี้ในการเอาไปเติม number one number two number three คำแรก mangosteens mangosteens คำที่สอง creamy creamy ส่วนคำที่สาม rambutans rambutans มีอะไรบ้าง mangosteens creamy rambutans Number one ข้อที่1นะ ข้อที่ 1 โจทย์บอกว่า durians อ่ะ เกี่ยวกับ durians แน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะดูข้อมูลได้ทีหนึ่งก็ไปดูที่กรอบสีเหลือง durians. Durians are king of fruits and they are soft and เราจะต้องเติมอะไรดี คิดว่าเป็น mangosteens ไหม creamy หรือเปล่า หรือว่า rambutans อันไหนที่เหมาะสมและถูกต้อง อันนี้ไม่น่ายากเนาะ Number one เด็กๆตอบเลย three two one เฉลยเลย and are soft and creamy. Number two เขาเว้นที่ว่างข้างหน้าไว้แสดงว่าต้องเป็น mangosteen หรือว่า rambutans นี่แหละ Number two โจทย์เขาเขียนมา are queen of fruits. Queen of fruits อะไรน่าเป็น queen of fruits และ number three are bright and red fruits มัน bright and red fruit เป็นผลไม้ที่ bright สีออกจะสว่างสว่างแดงๆ สว่างอะเนาะลองไปดูนะ ให้เวลาทำแล้วเราจะเฉลยให้ดู เมื่อทำเสร็จแล้วเรามาเช็คคำตอบ Number two, Queen of Fruits, Mangosteens and Rambutans are bright and red fruits. แบบฝึกหัดที่ 2 โจทย์บอกว่า match the fruits จับคู่ fruits ผลไม้ to the sentences กับประโยคผลไม้ fruits อยู่ด้านนี้ ส่วนประโยคอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม โอเคนะ จับคู่ number one เนี่ย อาจจะคู่กับ A B or C ก็ได้ Number one, rambutans เงาะนะ Number two, durians, and number three, mangosteens. Number one ก่อน rambutans ตรงกับ choice ไหน เด็กๆลองจับคู่เลยนะ เราจะทำไปพร้อมกันเลย Choice A บอกว่า they have got a strong smell จำได้ไหม strong smell แปลว่ากลิ่นที่แรง ข้อ B, they have got thick hairs. They have got thick hairs. And choice C, the outside is purple. Purple เป็นชื่อสี เลือกเลย ให้เวลาเลือก เริ่ม ระหว่างนี้ก็จะพูด choice A ซ้ำอีกรอบหนึ่ง Choice A, they have got a strong smell. Choice B, they have got thick hairs. Choice C, the outside is purple. หมดเวลาเฉลยกันดีกว่า Number one, rambutans go to B. อ้าวเส้นไม่ตรง B and durians go to A. Mangosteen go to C. โอเค เรามาต่อกันบทเรียนต่อไปเลยเนาะในหน้า 28 28 เนี่ยขอทบทวนคำศัพท์หน่อยนะ มั่นใจว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องคุ้นเคยมาบ้างแล้ว อันนี้เป็นเกี่ยวกับ weather เรื่องสภาพอากาศ ถ้าถามว่าวันนี้อากาศเป็นยังไง What's the weather like? What's the weather like? เนี่ยคำสีฟ้าเลย What's the weather like? What's the weather like? อากาศเป็นยังไงบ้าง ถ้าวันไหนมีแดดจ้าเลย อากาศก็จะเป็น sunny It's sunny ฝนตก raining It's raining มีฝนตก ลมแบบว่าลมแรง ลมแรง windy It's windy มีหิมะตก snowing It's snowing อากาศร้อน hot It's hot อากาศหนาวเย็น cold It's cold เมื่อเราทบทวนเสร็จแล้ว เด็กๆลองตอบประโยคนะ อันเนี้ยลองสุ่มนะ ลองเลือกมาสักอันนึงก็ได้ อยากจะพูดคำไหนนะ อยากจะพูดคำไหน เดี๋ยวเราจะถามคำถาม พอได้ยินคำถามคำว่า What's the weather like? What's the weather like? เด็กๆก็ตอบเลย ถ้าเด็กๆเลือกอันนี้ เด็กๆก็พูดตอบมา It's raining นะ Number two, it's windy. Number three, it's snowing. Number four, it's hot. Number five, it's cold. And number six, it's sunny. โอเค ประมาณ2ครั้งเนาะ เราจะถามแล้วเด็กๆก็ตอบ อ้าว ครั้งแรก What's the weather like? คำถามครั้งที่2 What's the weather like? เมื่อฝึกตอบกันไปแล้ว เราก็จะได้รับ worksheet อันนี้นะ worksheet ที่มีแต่ pictures รูปภาพว่างเปล่า แต่เด็กๆสังเกตดูดีๆ picture A เนี่ย เขากำลัง cook ทำอาหารนะ cook เดี๋ยวเราเขียนคำว่า cook ลงไปเลยเนาะ เป็นคำ cook เป็นคำกริยา แปลว่าทำอาหาร cook Choice B ล่ะ run วิ่ง run วิ่ง Choice C make make กำลังปั้นหรือว่าสร้างเลย make a snowman. Make a snowman. Choice D read อ่าน Choice E watch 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 แปลว่าดู ดูอะไรล่ะ ดูทีวี and F choice ข้อ F เนี่ยจะเป็น dance dance แปลว่าเต้นรำ ทีนี้เนี่ยเราอย่าเพิ่งไปสนใจข้างล่าง เราจะต้องสร้างสภาพอากาศก่อน ลองคิดดูว่าในแต่ละวันเนี่ยสภาพอากาศมันก็ไม่ค่อยเหมือนกันใช่ไหม และสภาพอากาศแบบไหนเราจะทำอาหาร หรือเราเลือกที่จะทำอาหาร สภาพอากาศแบบไหนเราเลือกที่จะไปวิ่ง สภาพอากาศแบบไหนเราเลือกที่จะ make a snowman สภาพอากาศแบบไหนเราเลือกที่จะ read อ่านหนังสืออยู่ในบ้าน สภาพอากาศแบบไหนที่จะ watch TV และสภาพอากาศไหนที่เหมาะกับการ dance เราลองเอาสภาพอากาศทั้ง 6 อันน่ะมาลองใส่ให้เหมาะสมนะ มาลองใส่ให้เหมาะสม วิธีการเราก็จะวาดสภาพอากาศให้เขาอย่าง cook อาจจะเป็นสภาพอากาศแบบไหนดี เอาเป็นทำอาหารในวันที่ it's sunny ก็ได้อะ it's sunny แล้วก็วาดภาพ sunny ไปปึ๊บเราวาดภาพง่ายๆเนาะ เรามีหนังสือแล้วนี่ เราก็ดูได้เลย This is the sun นี่คือดวงอาทิตย์ โอเค run run เนี่ยจะต้องเป็นวันที่สภาพอากาศดีๆหน่อย เอาเป็น It's cold ได้ไหม สภาพอากาศหนาวแล้วก็ออกวิ่งเนาะ เออ เอางี้ก็ได้ ไม่มีอะไรที่แบบถูกหรือว่าผิดอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเลือกตามความคิดเลือกตามความเหมาะสมเลย ใส่ผ้าพันคอด้วยนะเนี่ย Cold หนาวนะหนาว It's cold อากาศหนาว Next ต่อไป make a snowman วันนี้จะต้องเป็นวันที่หิมะตก ไม่งั้นจะ make a snowman ได้ไง เอาละสภาพอากาศทำให้ดูประมาณนี้ แต่วันนี้สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือการฝึกสร้างการเติม ing นะ ing ing เนี่ยคำว่า cook คำว่า cook คำนี้แปลว่าทำอาหารใช่ไหม สมมติเด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอาหารกำลังทำอาหารอยู่นะกำลัง การจะบอกว่าเขากำลังทำอาหารอยู่เนี่ย เราจะใช้คำว่า cooking เห็นไหม จาก cook ใส่ ing กลายเป็น cooking นะ cooking การเติม ing เข้าไป เราจะมาเติมทีละอันกันเลยนะ มาฝึกเติมทีละอัน ใส่เท่ากับนะ แล้วใส่เท่ากับไปของทุกอันก่อน a snowman ลบก่อนเนาะ ใส่เท่ากับ ใส่เท่ากับ เรารู้แล้วว่าเขากำลังทำอาหารนะ ทุกคนเนี่ยกำลังหมดเลย กำลังดูทีวี กำลังทำอาหาร กำลังวิ่ง เพราะฉะนั้นจาก cook ที่แปลว่าทำอาหารเฉยๆ แต่ไม่รู้ว่าทำตอนนี้หรือว่ากำลังทำหรือว่าทำไปแล้วนะ เราจะมาบ่งบอกว่ากำลังทำอยู่ณเวลานี้เลย เราจะเติม ing ตัวนี้ลงไปทุกคำเลยนะ มาคำแรก cook เป็นคำปกติ เพราะฉะนั้นเติม ing หลังคำว่า cook ได้เลยเราก็เขียน cook ก่อน จาก cook พอเติมเสียง ing ing เป็นเสียง ing เติมเสียง ing เข้าไปกลายเป็น cooking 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 ข้อ B run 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 เนี่ย ดูแล้วนะ เขามีสระตัวหนึ่งเป็นสระเสียงสั้น แล้วก็มีตัวสะกดหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นคำว่า run จะต้อง double ตัวหลังหนึ่งตัวแล้วก็เติม ing นะ double ก่อน แล้วก็เติม ing ลองทำนะ run จาก run พอเติม ing เสียงเขาก็จะกลายเป็น running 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 เห็นไหมมี n เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวก็คือ repeat ทำซ้ำหนึ่งตัวนะ ข้อ C make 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 แปลว่าทำหรือว่าสร้าง แต่ทีนี้เนี่ย make เขาพิเศษตรงที่เขามีตัว e ถ้าคำกริยาตัวไหนมีตัว e และเรากำลังจะสร้างให้เขาเป็นกำลังทำเนี่ยนะ เป็นการกระทำกำลังทำเนี่ย ตัว e เนี่ยจะโดนตัดออกนะ make m a k e จะต้องตัดตัว e ออกชึบ แล้วก็เติม ing ไปเลย ดังนี้ m a k อ่ะ ไม่ใส่ตัว e เติม ing ไปเลย จาก make ก็กลายเป็น making making ข้อ D read read อันนี้เป็นคำธรรมดาค่ะ เป็นคำธรรมดานะ read เพราะฉะนั้นเติม ing ได้เลยอ่ะแล้วก็เขียนคำว่า read ก่อน แล้วก็ ing read กับ ing กลายเป็น reading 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 ส่วนข้อสุดท้ายอ่ะยังไม่สุดท้ายเนาะ watch คำว่า watch แปลว่าดูนะกำลังดูอยู่เลยกำลังดูเนี่ยจาก watch ก็ต้องเติมเสียง ing กลายเป็น watching watching เติมได้สบายๆ watching watching และข้อสุดท้าย dance อ่ะต้องดูนี่นะ dance มีตัว e เหมือนคำว่า make เออ มีตัว e เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้น ถ้าจะเติมเสียง ing ing จะต้องตัด e ออกชึบแล้วก็เติม ing เลย dance จากคำว่า dance ก็กลายเป็น dancing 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 สำหรับเด็กๆที่เรียนอยู่บ้านนะ ให้จดลงสมุดหรือ จดลงหนังสือหน้า 29 ก็ได้นะลูก แต่ว่าถ้าในสมุดเนี่ย เราก็จะมีพื้นที่ในการเขียนเยอะใช่ไหม เรามาฝึกเขียนประโยคกันดีกว่า ต่อไปเห็นไหมว่าเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เราจะแต่งว่าเขากำลังทำอาหาร เขากำลัง cooking หล่อนนะหล่อนแทนผู้หญิงเนาะหล่อนกำลังวิ่งนะอย่างเนี้ยเขากับหล่อนผู้หญิงกับผู้ชายนะการพูดถึงผู้ชายหนึ่งคนเราจะใช้คำว่า he การพูดถึงผู้หญิงหนึ่งคนเราจะใช้คำว่า she หล่อน เห็นไหมอ้าว ผู้ชาย he ผู้หญิง she เอาไปใส่ก่อนทุกข้อเลยอันนี้เป็น he ข้อ D เป็น he ข้อ E ก็ he ข้อ F เป็น she พอได้แล้ว การจะบอกว่าเขากำลังทำอาหารเนี่ยมันจะต้องมีกริยามาตัวหนึ่งกริยาช่วยมาตัวหนึ่ง ก็คือ he เอาใหม่นะ การจะบอกว่าเขากำลังทำอยู่เนี่ย he ต้องตามด้วย is แบบนี้ he is she is he is she is cooking แต่เราจะเขียนแบบย่อจาก he is กลายเป็นแบบนี้ apostrophe s อ่านออกเสียงว่า he's he's พอพูดถึงผู้หญิงก็จะเป็น she's จาก she is กลายเป็น she's อันนี้ก็ he's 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 she's กลับมาที่ข้อหนึ่ง ตอนนี้ล่ะ เหลือเอาคำว่า cooking running making watching reading มาเติม เอาล่ะ ข้อ A นี้ he's cooking he's cooking เขากำลังทำอาหาร ไปต่อเลย she's running she's running he's making he's making เขากำลังทำ ขอเขียน a snowman ต่อเลยนะ เอาเขียนพอไหมเนี่ย He's making a snowman. ภาพ D He's reading. He's watching. และภาพสุดท้าย She's dancing. อ่ะวันนี้เราจะเรียนกันประมาณนี้ ถ้าเด็กๆเรียนอยู่ที่บ้านสามารถจดลงสมุดได้เลยนะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ Goodbye.